โอ้ยร้องทำไมลูก เอาเอาเห็นเห็นน้องเหรอเออไม่ใช่เห็นน้องดิเห็นพี่เอาเอา ร้องร้องร้อง อืมเจ้านี้นกหงโยก เป็นตัวผู้นี่เจ้านี้เป็นนกหงโยกเป็นตัวผู้อายุก็เกือบจะปีแล้วล่ะ เป็นทำเป็นพ่อพันธุ์นี่ตัวนี้ นี่ เล่นกันเล่นกัน แต่เจ้านี้ได้อายุสองเดือนร้องดังมากเลย รุ่นพี่กับรุ่นน้องอันนี้ โอ้ ร้องร้องร้อง ออกมาเล่นกันไหมออกมาเล่นกันไหม เล่นกันเล่นกัน อืมอืม อืม อืม ออกไหมออกมาไหม ออกมาไหมมาออกมา ออกมาอย่าปล่อยออก ปล่อยออกปล่อยมาเล่นกันมา มาออกมา ออกมา
นี่ฟ้าไม่ออก
มาออกมา อ่าออกมาอื้ออืม
วิบินตาม
อืมอืมอืม อืมอืม เออหิวหิวหิว หิวเหรอหิวเหรอ หิวเหรอสักครู่สักครู่หิวเหรอ หิวเหรอ หิวเหรอโอ้โหโอ้โห เสียงดังมากเลยอ่ะอ่ะ หิวเหรอ อืม อืมอืมอืม โคตรเสียงดังเลย อ้าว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  รู้ว่าหิวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง หิวเหรอหิวเหรอ
เงียบเงียบ
หิวเหรอ
เอาหัวทิ่มเอาเอาเอา
หิวเหรอ อ้าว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 หันตูดหันตูดไปนู่น มา อืม
เสียงดังนะเราอ่ะ
สงสัยสงสัยน่าจะหิวจริงละหิวจริงละรอบนี้หิวจังละ หิวจริงละ หิวจริงละ อืมหิวจริงละ โอ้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  อืมอืมอืม หิวใช่ไหมเนี่ย ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้อง อืมอืม อืม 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 ร้องทำไม อ่าร้องให้พออ่ะอ่ะ ร้องให้พอร้องให้พอ หันตูดหันตูดนู้นหากล้องมาหากล้องมาหากล้องอืม อืม อืม ร้องทำไม ร้องทำไม อืม อืม
มันได้ยินเสียงเพลงมันหยุดเลย
อืม
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
ร้องไหม
เสียงอะไรวะ
ร้องไหม อืมอืม